ที่ทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งอะแล้วมาตรวจสอบเนี่ย มันตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหม พี่เอาทั้งแก๊งเลย แค่นั้น ไม่ต้องมานั่งหาตัวด้วยไม่ต้องมาหาตัวด้วย เช่น คนนั้นไปทำอะไรมาสัวๆโดนโดนใบเหลืองอย่างเงี้ย ใบเหลืองหนึ่งใบบำเพ็ญพันห้าพี่หาไม่ได้พี่ต้องส่งไปทั้งแก๊งอะเหลืองทั้งแก๊งใบพันห้าทั้งแก๊งในเมื่อปัญหาเยอะดังนั้น เลือกใส่ให้ดีแล้วกันเรื่องหน้ากากนะครับ ถ้าใส่เพราะบางคนเป็นกิมมิคขำๆเช่นอยากเป็น character ของตัวเองใส่หน้ากากนั้นตลอดเวลาพี่ไม่ติด แต่ถ้าหากใส่เหมือนกันทั้งแก๊งก็รับผิดชอบตามนี้ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนจะไม่ต้องมีแต่พี่แจ้งเรื่องนี้แอดมินด้วยว่า หากกรณีที่เล่น story และแก๊งใดแก๊งหนึ่งใส่หน้ากากเหมือนกันทั้งแก๊ง และมีปัญหาหรือมีอะไรเกี่ยวกับใบหรืออะไรต่างๆนานาที่ต้องมานั่งหาตัวเนี่ย เราไม่หาเราเอาทั้งแก๊งเลย ตามนี้ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องนี้เอาเรื่องนี้เอาให้ confirm ก่อน confirm หลังนี้ในกรณีที่บอกว่าพ้นสายตาจากผู้เล่นเนี่ยสิบห้านาทีถึงสามารถตอมอได้ พี่จะสรุปให้เห็นชัดภาพตรงกันนะครับซึ่งภาพนี้จะตรงกันทั้งแอดมินแล้วก็ตัวสภาเองก็คือ สมมุติว่าเราเอ๋อมาในตู้อยู่ตู้ห้านาทีออกไปปุ๊บ เราต้องอยู่อีกสิบห้านาทีนะครับพ้นสายตาศัตรู ไม่ได้อยู่ในตู้ห้าบวกข้างนอกห้าไม่ใช่เอ้ยบวกข้างนอกสิบไม่ใช่นะครับ ก็คือในตู้ห้าบวกข้างนอกสิบห้าทั้งหมดยี่สิบนาทีนะครับเหมือนตอมอได้ อันนี้ขออันนี้รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะครับ เพราะหากกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมาขอตรวจเช็ค แล้วเกิดข้อเกิดต้องตรวจเช็คขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างแก๊งเมื่อวานนะเหมือนว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างเอ็มคิมเมื่อวานจะเป็นการตรวจสอบเรียกมาไม่เข้ามานู่นนั่นนี่ก็จะตามนี้จะเป็นการตัดแต้มเป็นเพิ่มแต้มฝ่ายตรงข้ามนะ ไม่ได้ตัดแต้ม อันนี้พี่เขียนแอดมินชัดเจนแล้วว่าจะเป็นการเพิ่มไม่ได้ตัด ครับ ก็จะเป็นแล้วก็ส่งบำเพ็ญตัวเหลืออะไรก็ว่าตามไป อันนี้ก็ตามที่อ่านแบบกดก็ได้นะ พี่ขอส่งไปไวเลยนะ อ่ะอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวประมาณหกจุดศูนย์มาเนี่ย ตัวสภาเนี่ยจะทำการเพิ่มเมนูแก๊งคำว่าเมนูแก๊งเนี่ย ตัว เมืองเราเนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชันมากมายหรอก เพราะว่าหลังๆเนี่ย เราอยากให้ทุกอย่างมันเป็น ความลับละกัน เช่น เราไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อของทุกแก๊งให้ได้อยู่ในเมนูได้ ดังนั้นสิ่งเดียวที่มีอยู่ในเมนูคือรายชื่อแก๊งของเราทั้งหมดณปัจจุบัน ทีนี้คำถามที่พี่มีจะเออนะ มีรายชื่อแก๊งเราทั้งหมด ในแก๊งเราแล้วก็จะมีวันที่เข้า วันที่เข้าแก๊งอ่ะเช่น คิระเข้าวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็จะมีขึ้นเลย ในในหน้า ยู ไอ นั้นนะ จะได้มีจะไม่ต้องมีคำถามว่าอยู่ครบสองเดือนยังอะไรของไม่ไม่ต้องมีแล้วก็คือจะมีอยู่ในนั้นนะครับ แต่ทีนี้คำถามที่พี่ถามเนี่ย คือเราจะให้แสดงออนไลน์ของคนนั้นด้วยไหม ฟังก่อนนะ ถ้าแสดงแปลว่าจะไม่มีใครมาแอบเล่นได้แล้วนะ ในกรณีแบบเช่นบอกวันนี้ผมลา แต่อยู่ดีเข้ามาแอบเล่นอยู่กับสาวถอดเสื้อแก๊งอะไรก็ตามทีไม่ทำกิจกรรมแก๊ง อันนี้รับผิดชอบกันร่วมกันนะ พี่เลยอยากถามพวกเราว่าจะโหวตแบบไหน จะให้มีหรือไม่ให้มี และไม่มีเดือดร้อนอยู่แล้วเรื่องนี้ หมายถึงว่าในเมนูนั้นอ่ะใช้แสดงออนไลน์หรือไม่ งงว่าคำว่าออนไลน์
เห็นเฉพาะแค่แก๊งเราใช่ไหม
ถูกต้องเห็นว่าแก๊งเรา เอาอยู่ในเมืองเขาออนไลน์คือเอาอยู่ในเมืองนะเช่นคีระเขาเช่นคีระสีเทาเลยแต่ถ้าคีระออกเมื่อไหร่ก็จะเป็นสีแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าคีระวันนั้นแกล้งบอกว่าลาแต่อยู่ดีแอบเข้ามาอยู่กับสาวก็โดนนะ แบบโดนแก๊งกันเองแต่ไม่เกี่ยวกับพี่นะพี่เลยถามว่าตรงฟังก์ชันนี้เราจะเอาไหมหรือแค่แสดงแค่
ลาสวย
เอา
ครับพี่
เอาเอา
เอาครับเอาครับเอาพี่เอา
เอาแสดงเอาแสดงออนไลน์ด้วยนะ
ครับพี่
เอาเอาครับ
คนอื่นว่าไงครับเอาเสียงส่วนใหญ่ไหมทุกคน อย่างที่บอกประชุมทุกครั้งนะครับถ้าถามแล้วไม่ตอบพี่เอาเสียงส่วนใหญ่อย่างเดียวเลยนะแล้วมาลำตอนหลังไม่ประโยชน์
lk เอาครับ lk เอาครับ
เอาครับเอาครับ
นั่นนั่นพี่แสดงออนไลน์ด้วยนะ
เดียวป้า
เดียวป้า
ตามนี้เดี๋ยวพี่แสดงออนไลน์ด้วย
เดียวป้า
เอาเอาครับเอาอะไรอ่ะ
พี่เล็กเอาไหม
ได้ได้หมด
อุ้ย
เอาอันนี้กดกดติดกรอบ
อีก อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้ขอความเห็น เรื่องนี้พี่อยากทำเองแล้วก็พี่จะบอกเฉยๆว่าขอลองก่อนถ้าไม่มันหรือพี่รู้สึกว่า ไม่โอเคพี่จะเอาออกเองก็คือหลังจากนี้ครับในกรณีเปิดตู้เอ๋อพี่จะเปลี่ยนจากโกคอยไป item ชิ้นหนึ่ง และ item ชิ้นนั้นจะ fix พกในตัวได้แค่หนึ่งอันแปลว่าสมมติยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆคีระโดนเอ๋อมาปุ๊บคีระมีกุญแจดอกนี้อยู่เปิดตู้เสร็จปุ๊บ กุญแจดอกเนี้ยจะไม่สามารถหยิบจากตู้ออกมาได้แปลว่าหลังจากที่คีระออกตู้ไปสิ่งแรกคีระต้องทำคือ มึงต้องพุ่งไปที่เลเบลเพื่อไปหยิบกุญแจรอบอันนี้ออกมาแปลว่าพี่สรุปให้ง่ายแปลว่าถ้ามึงเอ๋อและมึงออกตู้ไปเสร็จแล้วมึงไม่ไปเอากุญแจนี้ที่ตู้ข้างนอกเนี่ย
หนักกว่าเดิมไอ้เหี้ย
แล้วรอบที่สามมึงจะมีโอกาสโดนย้ำแล้วเพราะมึงไม่มีกุญแจเปิดโกคอยเอ้ยไม่มีกุญแจหยิบบัตรประกันในตู้
อันนี้ผมว่าไม่ดีว่ะ
มีใครงงไหม
ไม่งงครับแต่ขออันนี้นิดนึงครับทุกวันนี้ไฟมันน่าจะแบบ ไฟกันยากอยู่แล้วครับวันวัน
นี่ไงพี่พี่ก็เลยดึงดึงตรงจุดเนี้ยให้ทุกคนต้องไป reset fight ที่เลเบล
เนี่ยแปลว่าการ reset fight ที่เลเบลมันจะโดนดักไงพี่แล้วมันก็จะไม่ fight ไงมันก็จะแอบเรื่อย
ๆอืมก็ก็น่าคิดนะไม่แต่พี่รู้สึกว่าตอนเนี้ย มันถ้ามึงอันนี้ในมุมมองพี่นะพี่รู้สึกว่าโกคอยของเราปัจจุบันอะแม่งแบบพกกันทีสิบเม็ดยี่สิบเม็ดแปลว่า ในกรณีย้ำไม่โง่เหมือนที่รักก็ไม่มีทางหาย แล้วก็ไม่มี แบบบังคับ fight บางนิดหน่อยๆแต่พี่รู้สึกว่าในกรณีที่มีการ reset fight เช่นออกจากตู้ปุ๊บมึงต้องรวมกรุ๊ปไปเอาของที่เลเบลแน่นอนว่ากรณีมีดักอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถ้าพูดตรงนี้เลยนะคนดักกับคนที่รวมกรุ๊ปไปเอาอ่ะแม่งแตกต่างกันในกรณีถ้ามึงเอาทั้งแก๊งไปดักเลเบลล่างแต่เขาครึ่งครึ่งบนบนแปลว่าฟรีหรือมึงแบ่งคนละครึ่งแต่แก๊งที่เอาออกตู้มารวมใหญ่กว่าไปตีบนมึงก็แตกมันมีวิธีเล่นหลากหลายนะดังนั้นใช้ สมองในการเล่นพี่ว่าทำได้นะพี่ไปขอลองก่อนไม่ work พี่เอาออกให้โอเคไหมแค่นั้น
ไม่ได้ fight อ่ะ
พี่แค่อยาก
กูมั่นใจเลย
มีอะไรมากกว่าพก แล้วไม่ต้องของไม่หายอ่ะ พี่ว่าไงอันนี้ถามก่อนแต่พี่
ไม่ได้ fight
มานี่ไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่าพี่ขอแค่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยน gameplay บางอย่างให้มึงรวมกลุ่มกันบ้างไม่ใช่แบบว่าออกตู้เสร็จมึงจะไปก็ไปเลยมึงจะไปหัวหัวหัวไปไหนก็ไปเลยทั้งที่โกคอยมีอยู่ในตัวยี่สิบเมตรบัตรประกันในตู้มีอยู่เป็นร้อยอันเมื่อไหร่จะหายอ่ะเมื่อไหร่จะตื่นเต้นอ่ะพี่รู้สึกพี่ไม่พี่อยากให้มีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกมึงต้องรวมกลุ่มกันก่อนเฮ้ยมึงรวมกลุ่มกันครบยังไปเอาแบบเลเบลกันพุ่งพุ่งพุ่งไปเอาเลเบลกันเงี้ยพี่ว่ามันมันมันเป็น moment ที่พี่รู้สึกว่าเคยเล่นมาแล้วสนุกอยากให้ลองเฉย
ลองถามความเห็นทุกแก๊งก็ได้ครับพี่
อ่ะว่า
แต่
ไม่ไม่รับความเห็นต่างอันนี้
อันนี้เขาเขาเขาลองเข้ามาพี่
อันนี้ไม่รับความเห็นต่างไม่ได้ถามเพื่อให้โหวตเพราะกูยาวเข้าใน หกจุดศูนย์ นะครับอันนี้เรื่องต่อมาและที่ต่อไปครับ หกจุดศูนย์ จะมีการเพิ่ม อี เอ็ม พี Nano อี เอ็ม พี ที่ regen Nano เรื่อยๆนะครับ
กำลังจะพูดเลย
แล้วแล้วแกงเล็กมันจะไม่สวย
แต่จะมีเข้ามาใน หกจุดศูนย์ และ อี เอ็ม พี หลังจากนี้ เบื้องต้นพี่ไม่มั่นใจว่าสีอะไรบ้างที่ตีแตกได้ยกตัวอย่างเช่น อี เอ็ม พี ปากปุ๊บ ปืนเนี่ยสามารถยิง อี เอ็ม พี แตกได้เลยในหลังจากนี้เดี๋ยวรอก่อนว่าจะสีอะไรบ้างที่ยิงแตกได้บ้าง
มี อี พี แตก
โดยโดยโดย damage ของปืนเนี่ยจะแบ่งไปตาม tier เท่าที่คุยกันไว้นะอันนี้คือยืนอยู่ในกระดาษอยู่นะแต่แต่พี่จะทำไม่ได้ก็คือปืนยิงไกลเนี่ยจะยิง อี เอ็ม พี ได้แรง แต่ถ้าปืนยิงใกล้
ไม่คือมันทำแบบนั้นได้แต่แบบเอาแบบรูปแบบที่มันได้ fight ดิแบบ
เช่น
ไม่ได้ fight กว่าเดิมอะ
damage ดอกเนี่ยอาจจะสิบแต่ถ้าปืนยิงใกล้อาจจะเม็ดละห้า damage อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวขอไปเคาะให้มันลงตัวก่อนแค่แจ้งเบื้องต้นว่า หกจุดศูนย์ จะมีระบบนี้เข้ามาให้เล่น
อี เอ็ม พี เอช พี อี เอ็ม พี สามสิบ
ไม่อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนต่อมาครับอันนี้อันนี้เรื่องนั่นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกมึงทุกคนคือตอนนี้ในเรื่องกรณี trade ปืนเนี่ยปัญหาเยอะมากเลยกับการที่ สองเดือนครบไหมพี่ปืนกระบอกนี้ผมนั่นนู่นนี่ใครตีมาแก๊งตีมาพี่ผมของออกเองปัญหาเยอะพี่จะตัดปัญหาอย่างนี้ หลังจากนี้ในกรณีทุกแก๊งเนี่ยพี่จะเปิดสล็อตปืนเนี่ยมึงมาลงทะเบียนเลยเช่นปืนของคีระปืนของ บ๊อบบี้ปืนของโจโจนัสมาลงทะเบียนว่าสามกระบอกนี้เป็นปืนของ lk ปืนกระบอกนี้สามารถ trade ตอนไหนก็ได้ใครก็ได้เวลาไหนก็ได้เข้าแก๊งมาวันแรก trade ได้เลยแต่สามกระบอกนี้จะไม่มีสิทธิ์ออกแก๊ง ยกตัวอย่างเช่นไอ้คีระเข้ามาอยู่แก๊งพี่พี่ trade พี่ trade ปืนให้คีระปุ๊บ แล้วคีระจะออกจากแก๊งปืนในต้องเด้งกลับมาพี่ทันที แต่เวลา trade ในแก๊งเวียนกันกี่ร้อยมือพี่ไม่ติด งงไหม
ผมว่าอันนี้ผมว่า
แต่แต่ปืนกระบอกอื่นหลังจากที่ปืนกระบอกอื่นที่ไม่ลงทะเบียนงด trade ทุกกรณี
อันนี้กูก็
อาวุธก็เหมือนกันใช่ไหม
อันเนี้ย
ไม่ได้แค่ปืนปะ
อันนี้กูว่าก็ไม่ work ว่ะเอาจริง
แค่ปืนใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ถูกต้องครับ
พี่บ๊อบ
แค่ปืน
แต่ถ้ายุบแก๊งอ่ะพี่ก๊อฟปืนไปไหน
กับเด้งมือแรก
โอ้ยกูว่าอันนี้ก็ไม่ work
นะปืน trade ไปร้อยมือไม่รู้แก๊ง
คนก็ไม่ไปตีปืนไอ้เหี้ย trade วนอย่างนั้นอ่ะ
มันจะไม่มีคนตีปืนแล้วนะพี่ก๊อฟ
ไม่มีตีได้ไงอ่ะ
รออะไรอะพี่
ก็คือไม่ว่าจะแอดมินหรือสภาหรืออะไรก็ตามทีนอกจากสามกระบอกที่ลงทะเบียนจะไม่มีการ trade แล้ว
อย่างนี้เราก็เอาปืนของผมเข้ามาเล่นก็ได้นี่
ใจความหมายปะก็คือมีแค่ trade แค่นี้
ถ้าอย่างนั้นพี่ก๊อฟเราได้ไหม
ไม่ มันได้แค่สามสาม
สมมติว่าเรายุบใช่ไหมก็เอาปืนให้หัวแก๊งไม่ได้หรอพี่ก๊อฟถ้า
ไม่ไม่ไม่ครับ พี่พูดตรงการขายทุกอย่างเด้งกับกับมือเดิมกับมือแรกเท่านั้นไม่มีการมาหัวกงหัวแก๊งอะไรอะเอามือแรกที่มือแรกที่จับอะเช็คหลอกมือแรกจับคืนก็คนนั้นจบแยกย้าย คิดว่าไงกับระบบนี้ อันนี้มาเสนอนะ อันนี้บอกว่าเรื่องใหญ่ที่มาเสนอก่อน
ก็เอาไอโน่เข้าได้ยาว
ได้เวลายูโน่
ได้กี่กระบอกครับพี่สามกระบอกเหรอ
เอางี้เบื้องต้นเนี่ยพี่กำลังทำแบบนี้เบื้องต้นทำเป็นสมมตินะ อันนี้แค่คิดคร่าวๆก่อนคือทุกแก๊งอาจจะได้คนละสองสล็อตแล้วคนที่มีบ้านอาจจะเป็นสามคนที่มาทำทำอะไรกับบางอย่างกับสภาแล้วอาจจะมีบางอย่าง item บางอย่างปลดสล็อตเป็นสี่ห้าหกเจ็ดค่อยว่ากันไป ทุกอย่างก็คือจะเป็นแบบค่อยๆปลดสล็อตเอา อันนี้แค่เป็น concept
ยาวๆอ่ะ
เออค่อยๆเป็น concept ในหัว
มันเนิ่มอ่ะไอ้เหี้ย
แค่มา บอกก่อนว่าตอนนี้ปัญหาพี่รู้สึกว่าการ trade อาวุธปืนพวกมึงค่อนข้างมีปัญหากับทางสภากับแอดมินค่อนข้างเยอะพี่เลยหมดปัญหามึงจะ trade ก็ trade เลย แต่จำนวนในการ trade ก็น้อยหน่อย แต่ก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยอย่างที่เขาบอกว่าไม่ตี อย่างนี้คนก็ไม่ตีปืนกันเลยนะโทษนะปืนไม่ได้แยกร่าง มึง trade อีโวให้ใครไปสมมติให้ใครไปอีกคนนึงก็ไม่มีอยู่ดี
ก็มันมีปลดสล็อตไงพี่
มีแต่แต่วิธีการปลดก็ยังยังไม่มั่นใจไง แต่ที่แน่ๆคนมีบ้านจะได้มากกว่าคนที่ไม่มีบ้านหนึ่งสล็อต
งั้นผมถามมันทุกแก๊งในที่นี้มีปืนอีโวกี่กระบอกดีกว่าแก๊งนี้ต่อแก๊งนี้
ว่าเต็มที่แก๊งทั่วไปนะ อันนี้แค่พี่ไม่ไม่ดูข้อมูลนะ ไม่ได้ดูมาก็เต็มที่ก็หนึ่งถึงสองกระบอกไม่ได้แก๊งใหญ่ไม่เกินนี้
ก็ครบเลยพี่ เกินจำนวนพี่ได้สามสามกระบอกอะ
ก็ไม่ก็ไม่รู้สิก็เลยถามว่าระบบนี้คิดว่าไงแต่ปืนอื่นงด trade เลยนะงด trade ทุกกรณี
ว่ามันขาดแรงจูงใจในการแบบ
trade เฉพาะปืนที่ลงทะเบียนเท่านั้น
ทำอาวุธเองอ่ะไอ้เหี้ย
ก็แบบว่าเอางี้ระบบนี้กูไม่ไม่มานั่งถามพวกมึงดีกว่าเดี๋ยวปัญหาเยอะเดี๋ยวพี่ไปฟังกับหลังบ้านไปคุยกับรายละเอียดเยอะแล้วถ้าพี่ได้ detail ที่ชัดเจนเมื่อไหร่พี่จะมาประกาศชัดเจนอีกทีนึงแล้วก็มาบอกพวกมึงเลยว่าทุกอย่างจะเป็นขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ดังนี้ ถ้าขั้นตอนที่หนึ่งสองสามสี่ที่มึงไม่ชอบไม่เห็นด้วยไม่โอเคค่อยมาคุยตอนนั้น อันนี้เป็นแค่ concept ที่มีการปรับเปลี่ยนใน หกจุดศูนย์ แจ้งให้ทราบเบื้องต้นล่วงหน้าก่อน โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้ครับ พี่ที่เลือกเรื่องมาคุยก็ประมาณนี้มีเรื่องอะไรจะคุยกันเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับรายละเอียด gameplay เพราะว่านานๆทีพี่เรียกประชุมเพราะว่าถ้าเรียกมาแค่เรื่องสองเรื่องอ่ะรู้สึกมันมันน้อยในกรณีที่เรียกมาอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้มีเรื่องเยอะๆทีเดียวแล้วก็มาปรับเปลี่ยนทีเดียวเอออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย เรื่อง fight ในกรณี fight เนี่ยปัจจุบันเนี่ย fight แรกเรากำหนดที่สามทุ่มถามอีกรอบนึงอยากขยับไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยขยับอีกไม่ต้องทำเหี้ยแล้ว
บวกลบไม่เกินสิบนาทีแปลว่าไม่เกินสามทุ่มสิบต้องมี fight แรกอยากขยับไปอีกไหมเช่นสามทุ่มครึ่งไหมสี่ทุ่มไหม จะเอาไปยังไง
ผมว่าสามทุ่มมาดีแล้วพี่
เอาเสียงส่วนมากครับเพราะเพราะว่าพี่ที่พี่พูดเนี่ยมันมีคนที่มาเสนอว่าสามทุ่มสลับหนูเร็วไปพี่บอกพี่ไม่รู้พี่ทุกอย่างพี่ต้องเข้าประชุมเพราะทุกคนที่ประชุมต้องโหวตกันไม่ได้เอาใจใครเอาคนหนึ่งดังนั้นทุกคนโหวตถ้าทุกคนโหวตแล้วสามทุ่มเหมือนเดิมทุกอย่างสามทุ่ม
สามทุ่มกำลังเหมาะพี่
สามทุ่มครับพี่
สามทุ่มครับสามทุ่ม
ขนาดไฟสามทุ่ม
นั้นตามนี้ครับไม่ไม่มีสิทธิ์คนอื่นไม่พูดก็ตามนี้ก็นั้นก็สามทุ่มเหมือนเดิมไม่มีการขยับแล้วก็เรามาเดี๋ยวพี่มาเคลียร์กฎให้เราเข้าใจตรงกันอีกทีหนึ่งนะในกรณี fight แรกสมมติว่า fight แรกเนี่ยเรากำหนดสามทุ่มแล้วสามทุ่มเนี่ยยังไม่มี fight เกิดขึ้นเราสามารถ delay ไม่เกินสิบนาทีเพื่อแจ้งสภานัดได้หากกรณีถ้าไม่มีแก๊งใดแก๊งหนึ่งแจ้งเลยสภาปรับทั้งคู่นะครับในกรณีนัด fight และหากสมมุติว่าวันนั้นเซิร์ฟเปิดช้าหรืออะไรก็ตามที fight แรกจากสามทุ่มจะเกิดเป็นไม่เกินเที่ยงคืนนะครับแปลว่าเที่ยงคืนไม่บวกลบสิบนาทีก็คือไม่เกินเที่ยงคืนสิบเหมือนเดิมในกรณีที่สามทุ่มแบบมันมี delay เซิร์ฟปิดด่วนเปิดช้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาบเกี่ยวระหว่างสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเราจะยก fight ตรงนั้นทันทีขึ้นไปเป็นเที่ยงคืนนะครับแล้วก็หากกรณี story มาขึ้นกับสภาหลังสามทุ่มเป็นต้นไปจะไม่บังคับ on นะแต่ถ้าขึ้นก่อนสี่ทุ่มครึ่งจะบังคับหนึ่ง fight อันนี้พี่พูดแค่ดีเช็คกฎให้ทุกคนเข้าใจตรงกับพี่ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายกฎที่ค่อนข้างเก่าและพี่เองก็ค่อนข้างไม่มั่นใจแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมั่นใจแล้วแล้วก็อยากมาบอกให้เราเข้าใจตรงกับพี่ทุกคนเวลามาลำจะไม่ต้องมาลำกันว่าพี่ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันจะมีมันสองส่วนบังคับ on กับ fight นี่มันแยกกันนะโอเคประมาณนี้มีใครมีคำถามแล้วก็มีอยากเสนอเกี่ยวกับการเล่นในเมืองตอนนี้ไหมครับพูดมาได้เลยนะถ้าไม่มีพี่ได้ปล่อย
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ว่า
ผมอยากรู้สมมติว่าอันนี้ผมสมมติก็คือ
เออ
ได้ตอนก่อนนี้มี Diamond Head ใช่ไหมแล้วก็มันมีเวท แล้วคือคนใน Diamond Head กับเวทอ่ะมันไปเข้า เอ็ม เค กันแล้วก็พวกของ อี เอ็ม พี ชุบออย่างเงี้ยพี่ผมอยากรู้
เป็นว่าเขาจะขนไปด้วยใช่ไหมอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือณปัจจุบันอ่ะพี่พูดตรงๆตรวจสอบไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า อี เอ็ม พี ตอนทุกวันนี้เราสต็อกกันไว้แล้วซึ่งพี่ไม่สามารถมานั่งควบคุมได้ว่าใครสต็อกเท่าไหร่พี่เคยอยากพี่เคยอยากควบคุมนะแต่มันก็มีเสียงบางเสียงว่าเอ้ยพี่ผมมาช้าบ้างผมก็อยากเก็บไว้เพราะ อี เอ็ม พี นะหลังจากเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันพังได้อะมึงยิ่งต้องสต็อกหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำดังนั้นในกรณีที่ใครขนไปอะไรยังไงมันตรวจสอบยากจริงละถูกปะเราจะรู้ได้ไงว่าขนไปเท่าไหร่และพี่ต้องมานั่งใช้แบบแอดมินครับเช็คให้พี่หน่อยว่าไอ้เฮียคีระย้ายไปอยู่ไดมอนด์เฮดเงี้ยมันขนไปร้อยลูกไหมขนไปจริงแล้วใช้ใช้ไปกี่ลูกแล้วพี่ว่ายากเกินดังนั้นในกรณีขนก็แล้วแต่เพราะว่าสิ่งที่มึงเอาไปมันคือทรัพยากรที่มึงแลกมาไม่ได้ขอมาหรือไม่ได้เสกมาดังนั้นพี่ไม่ได้มาเท่าไหร่กับเรื่องนี้เพราะว่ายังไงไอไอของที่สำคัญอ่ะมันจะมี fix ด้วยจำนวนอยู่แล้วเช่น อี เอ็ม พี แดง fix ด้วยจำนวนอยู่แล้วในกรณีมึงสต็อกมึงสต็อกได้ไม่เยอะหรอกและอีกหน่อยมันพังด้วยพี่ว่าไอของพวกนี้จะเป็น gameplay ใหม่ที่อะไรก็แล้วแต่มึงน่าจะแบบมีแผนกันมากขึ้นนะครับอันนี้เรื่องสำหรับ อี เอ็ม พี นะ
โอเคครับพี่
อ่ะโอเคมีเรื่องอีกไหมครับ ไอ้คำถามไหมครับพูดได้นะ มันมีประเด็นเรื่องอะไรวะเอออีกเรื่องหนึ่งพูดแล้วพูดเลยดีกว่า คือตอนนี้มันมีกฎประเทศอย่างหนึ่งที่เมื่อวานที่ไปเจอมาเลยนะ คือ ในกรณีที่ออกก่อนตู้สิบออกออกตู้เอ้ยออกอะไรนะพ้นสายตาคนอื่นสิบห้าทีแล้วตมเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงนี้ไว้ว่า กฎเก่ากฎณปัจจุบันของเราตอนนี้มีสอง choice หลังจากออกปุ๊บประเทศประกาศเรียกประกาศเรียกกลับเข้ามาสิบนาที ถ้ากลับมาทันก็ถือว่ารอด ในกรณีถ้ากลับมาไม่ทันจะโดนตัดเอ๋อและโดนใบ อันนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะจะไม่มีคำว่า breaking นะครับ เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเรียกแล้วไม่กลับตัดเอ๋อนับไปสองแต้ม แล้วคนที่ไม่เข้าโดนใบเหลือง ส่วนเรื่องใบมาคุยกันได้ เช่น พี่ออกปุ๊บไม่วันนึงคุยกับบ๊อบบ๊อบพี่ขอโทษทีพอดีว่าพี่ติดนู่นนั่นนี่บ๊อบยกใบให้ก็เหมือนเดิมครับ step เดิม ถ้ายอมกันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ยอมกันก็ลงใบตามปกติมีใครไหมครับ มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีพี่ได้ปล่อยเพราะพี่ต้องไปเคลียร์ใบของ
มีครับพี่ก๊อฟผม
เอ็ม เค คิว พูดเลยครับ
ผมอยากถามเรื่องไอ้พวกกิจกรรมของ tier แต่ละ tier ครับ ตอนนี้อย่างพวกธนาคารนะครับจะ
ครับ
สุ่มเหมือนเดิมหรือว่าสภาเขาดูตามความเหมาะสมแล้วจิ้มลงอะครับ
เรื่องเนี้ยพี่พูดพี่ขอพูดตรงๆว่าพี่ไม่ใช่คนดูแลแต่เป็นคนกีวีนั้นเดี๋ยวพี่มาถามมาให้ณปัจจุบันถ้าตามที่พี่สั่งไว้ล่าสุดคือ จะจับลงใกล้กัน และจะเวียนคนเช่น tier หนึ่งในปัจจุบันเนี่ยแก๊งใหญ่เรารู้กันแล้ว lk Triple X เค โอ ดี อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะมีเศษๆอีกประมาณ สามสี่ แก๊งสองสามแก๊ง และไอ้เศษๆตรงเนี้ยเราจับเจอกันใช่ไหม เราจะเอาเศษเนี่ยขึ้นไปเจอใหญ่ แล้วก็ไอ้คนที่เจอใหญ่รอบที่แล้วก็จะกลับมาลงข้างล่าง แปลว่าจะวนเป็นวน loop อย่างนี้ นี่คือสิ่งที่พี่ให้ไว้กับกีวีล่าสุด แปลว่าในกรณีแก๊งใหม่เจอกันเนี่ย มันต้องมีสักวันหนึ่งที่พวกเราไปเจอแก๊งแก๊ง tier เดียวกันที่เขาใหญ่กว่า แล้วก็เราก็จะมีอีกหลาย ๆ วันที่เราต้องลงมาเจอรุ่นเดียวกัน มันก็เวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อย เพราะว่าจำนวนแก๊งเราไม่สามารถเคาะลงกันพอดีได้ อันนี้ต้องเข้าใจคนกลางด้วยนะครับ พี่ไม่สามารถเคาะพวกเราแบบเป๊ะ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 อยู่ด้วยกันได้ไม่มีทางดังนั้นมันต้องมีเวียนว่ายตายเกิดวนไปเจอแข็งลงมาอ่อน เจอแข็งเอออ่อนวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยไปแล้วจะจับนะครับ แต่ถ้าใหญ่มากๆก็จะไม่มีวน เช่น lk เค โอ ดี ที่มันเงี้ยใหญ่ใหญ่จัดพี่ไม่วนอยู่แล้ว มันก็อยู่คาอยู่งั้น หรือถ้ามันวนได้ก็จะเอาแบบมาพักบ้างเอา lk อาทิตย์นี้มาพักอ่าแล้วก็ขึ้นเจอใหญ่ไอ้ เค โอ ดี มาพักอาทิตย์นี้ก็ขึ้นไปเจอใหญ่ก็วนอยู่อย่างนี้ ประมาณนี้ครับณปัจจุบัน AirDrop ธนาคารเหมือนกันใช้วิธีเดียวกัน
ผมถามอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ เรื่องไอ้ไอ้กฎล่าสุดอะครับ
ครับ
ที่พี่พูดอะอย่างนี้ถ้าสมมติว่าผมไม่มีบัตร ไม่มีบัตรประกันแล้วอาวุธจะหายผมทำอย่างนี้ก็โดนแค่ใบเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็ตัดแต้ม
พี่ว่านะ ในกรณีอย่างนี้ถ้าพี่ว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนี้พูดในน่าคิดเดี๋ยวพี่แอดมินตรวจสอบด้วยว่าไอ้ไอ้คนที่ไม่เข้ามาเนี่ยมีบัตรประกันไหมไม่มีพี่จับหายหมดตัวเหมือนกัน
ทำไมเราไม่ทำให้มันแบบ คนเขาเกรงกลัวเรื่องเนี้ยครับ เรื่องการดิสออก
คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีมันมี หัวแดงมันสั่งให้ทำแบบนี้มาพี่ก็ไม่รู้แต่ต้องไปคุยมาอีกทีนึงว่ายัง
แต่ว่าลองลองคุยใหม่ไหมครับอันนี้มันเป็นช่องโหว่จริงถ้าลองถามหลายๆแก๊งผมว่าน่าน่าจะเข้าใจครับ
นั่นนั่นพี่เอาขอ feedback คือตอนนี้ถ้าเป็นแบบเดิมสมัยก่อนในกรณีที่ออกก่อนเวลาห้านาทีเนี่ย ตรวจสอบพบเจอที่คนโดน breaking หมดเลยนะ breaking คือใบแดงนะทุกคนจะโอเคจริงเหรอมัน
สมัย
พี่ก็หนักอยู่นะ
สมัยก่อนมันโดนมันโดนแดงนะครับพี่
ใช่ก็นี่ไงก็บอกไปมันก่อนมันโดนแดงที่เขาตัดออกมาอย่างเงี้ยเพราะมัน soft ลงเพราะว่าผู้เล่นน่ะ แก๊งที่มันได้เปรียบมันนะเอามักเอาข้อนี้มากดดันส่วนกลางเสมอ
นั่นถ้าไม่อยากให้เป็นแดงพี่ก็ต้องหาบทลงโทษที่มันแรงกว่านี้
ที่มันแบบที่มันโอเคกับแบบ คนที่ที่ออกมันจะต้องกลัวหน่อยครับพี่อันนี้แบบ
อ่าอ๋อหมายถึงว่าต้องการโดสให้มันแรงกว่านี้
ใช่แต่ว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงแดงก็ได้ใช่แต่เพราะว่าอันนี้มันสมมติว่าผมอาวุธจะหายผมก็แค่ตอมอออกแม่งเลยอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลือกที่จะไม่เข้ามาต่อก็โดนแค่ใบเหลืองแล้วก็อาวุธผมก็ไม่หาย
อ่ะเท่านั้นอ่ะพี่อาจจะเพิ่มไปเช่นในกรณีคนที่ไม่เข้ามาต่อขอตรวจสอบตัวหลอกทั้งตัวเลยว่ามีแบบกันไหมไม่มี อย่างแรกลบ item ก่อนเลยเพราะว่ามันเอ๋อตามปกติต้องเอ๋อดังนั้นมันก็เอ๋อไปเลย ก็คืออาจจะลบถ้าไม่แบบกันนะก็คือลบของ ลบไปคนอย่างละขั้นแล้วโดสยาที่แรงขึ้นเนี่ยใบเหลืองพี่ว่าเหมาะสมแล้วแต่อาจจะชอบในสิ่งที่พี่ชอบก็ได้ก็คือเพิ่มบำเพ็ญไปเด เพิ่มปรับไปเดอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเพิ่มไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่มีการพูดคุยกันหลังบ้านแล้วนะครับอันนี้แจ้งก่อนว่ายังยังไม่ได้คอนะมีการพูดคุยแอดมินแล้วว่าหลังจากนี้ในกรณีโดนใบอ่ะโดนใบอย่างเดียวพี่รู้สึกว่ามันเริ่มไม่กลัวเกรงกันแล้วอ่ะ จะปรับเงินด้วยเช่นใบเหลือง ห้า เอ็ม ใบส้ม สิบ เอ็ม ใบแดง ยี่สิบ เอ็ม ปรับพร้อมใบ จะมีการ
โจ๊กโจ๊กถามในเรื่องเรื่องบัฟในค่ายค่ายดำอะครับ
มาติดหลังบ้านนะครับเพราะรู้สึกว่าปัจจุบันน่ะใบเริ่มไม่กลัวกันแล้วอ่ะรู้สึกกันกดง่ายกันนะเนาะทำบำเพ็ญกันพันเดียวสองพันสามพันหกพันแป๊บเดียวก็เสร็จ ขอเงินด้วยนะหลังอันนี้เดี๋ยวขอคุยกันก่อนว่าจะตกมาเท่าไหร่ นะโดนใบเสร็จส่งบำเพ็ญต่อปรับด้วยยัดบินเลยทันทีไม่มีจ่ายใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอย่างลบนู่นลบนี้ค่อยว่ากันยึดนู่นยึดนี้ค่อยว่ากัน
เข้าไปด้วยพี่ว่า
นะครับแต่อันนี้อันนี้พี่ขอไปคุยหลังบ้านให้ชัดอีกทีนึงเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบว่าเอาแบบไหนราคาแรง
มีบอทเหรอ
ราคาแรงขนาดไหนหรือ
ใช้กันเยอะ
อาจจะไม่ปรับก็ได้แต่พี่จะเปลี่ยนที่บำเพ็ญไปตรงหลังบึงแทนและไม่ให้กระโดดเดินอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าแบบไหนมันมันกว่า นะครับเดี๋ยวขอขอคุยหลังบ้านทีนึงก่อน
บำเพ็ญมัน
บำเพ็ญตอนบำเพ็ญตอนนี้มัน เหมือนเหมือนมีสายข่าวรายงานว่ามีการใช้บอทในการบำเพ็ญนะพี่
ใช้เลยนะบ๊อบ
ใช้บอทพี่
ใช้มีใช้บอทแล้วเหรอ
โลกมันไปไกลแล้ว
อืม
จับภาพเดินเก็บเองอะครับ
ถึงพี่จะบำเพ็ญไปสักหมื่นหนึ่งอ่ะนอนคืนเดียวมันตื่นมามันเสร็จแล้ว
พี่เห็นผมปะล่ะพี่ก๊อฟผมนอนทั้งคืนอ่ะ
น่าสนใจเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางี้ก็ได้ครับแต่ถ้าใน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 สคริปต์อะน่าตรวจสอบยากหรือในระบบน่าตรวจสอบยากก็เดี๋ยวว่างๆพี่ลงไป
โจ๊กเอาดิเร็ว
ตอบภายในสามนาทีพี่ก็ใส่เพิ่มทีละพัน
ถามว่าอะไรครับพี่กลัวครับ
เรื่องเรื่องเรื่องบัฟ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 ค่ายดำอ่ะ
สุดท้ายพี่ใส่ไปสุดท้ายเขาก็นอนชิว
มันออกดีนี่หว่า
เรื่องบัฟค่ายดำ
อะไรของพี่นะ
คำบัฟที่ทำให้ช่องเออ เพื่อแก๊งอื่นเขายังไม่รู้เพื่อแก๊งอื่นเขายังไม่รู้ไง
มัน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 ใน พี่พี่ลองดึงไปที่อื่นอ่ะถ้ามันยืนมือก็แสดงว่าชัดเจนพี่ก็ปลด whitelist ไปก่อนแล้วก็เรียกมาคุยพี่ตรวจสอบ
ไอ้เหี้ย
เอาแค่นั้นเลยใช่ไหมเอาแบบเอาเอาโดสยาแรงเลยใช่ปะ
เอาตายเลยพี่เอาตายเลยเอาตายเลย
ใช้บัฟเพื่อผลประโยชน์นี่ครับพี่ก๊อฟ
จริงครับพี่
ได้ครับได้ได้
ครับผมจริงครับผม
มันมีจริงใช่ไหม
มันโปรแกรม
มีเอามันมีจริงๆผมยังทำ
ไอ้นายพี่ใช้มา
พี่มันไม่ใช่
ใช่ครับผมใช่ครับ
ผมใช้อยู่พี่ก๊อฟ
อ่ะโอเคตามนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูมาให้
ไอ้โจ๊ก
อ่ะมีเรื่องอะไรอีกไหมครับพี่ขอจดแป๊บเรื่องบำเพ็ญ
พี่โจ๊กมีครับ
ผมอยากผมอยาก
ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นะ
ไม่น่าใช้จริงนะผม
ไม่ได้ใช้นะ
พี่ก๊อฟครับฮัลโหลครับพี่บ๊อบถามว่าเรื่องบัฟอะไรค่าจำครับ อะไรสักอย่าง
อ๋อ
โยนจัดเลย
ตอนนี้อันอันนี้ที่จริงไม่เกี่ยวกับพี่นะเดี๋ยวพี่พูดเกริ่นคร่าวๆไว้ก่อนตอนนี้หลังบ้านมีการอัปเดตกฎเกี่ยวกับเรื่อง
พี่บ๊อบพี่
ระวังคนที่จะตีมค่ายดำหน่อยเพราะว่ามันจะมีคำบางคำเช่นปาดอะไรอย่างเงี้ยมันระวังหน่อยนึกออกไหมเพราะว่ามันมันค่อนข้าง sensitive กับแพลตฟอร์มเขาปาดซ้ายปาดขวาเออมันมันค่อนข้างอันตรายจริงอยู่นะเออเรื่องนึงพี่บอกก่อนมึงเล่น story กันอ่ะกรุณาให้เกียรติกันนิดนึงหรือมองดูหน่อยว่าแบบบางอย่างพี่เข้าใจว่าเดือดเข้าใจว่ามีอารมณ์นะเว้ยแต่มันไม่ได้ฆ่ากันตายชีวิตจริงอ่ะดังนั้นมึงกรุณาเล่นกันให้อยู่ในกรอบนะครับนะไอ้ปาดที่อะไรบางคนเขา stream ระวังหน่อย
เอาจริงๆปกติเขาไม่ค่อยมีคนพูดนะครับ
ใช่พี่ไม่พี่แค่บอกตรงนี้นะว่ามีกฎออกมาแล้วนะครับหากกรณีที่มีการตรวจสอบพบเจอก็มีโทษตามนั้นนะ
yes ในบัฟวะเพื่อน
รู้กัน
รู้
อย่าอย่าอย่าแซะแซะทีนึงกูส่งกูส่งจริงแล้วก็ไม่เอาออกด้วยนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมคิวได้ใช้ เอ ไอ ใช้เลยนะ
พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟผมอยากถาม
ได้ใช้ เอ ไอ
คือพี่พี่บอกว่าไอ้พวก อี เอ็ม พี ทุกออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปนั่งเช็คอยู่แล้วว่ามันจะย้ายมาจากไหนใช่ไหมแต่ถ้าผมแล้วแล้วสมมุติว่าผมไปขอซื้อแก๊งอื่นได้ไหม
ขอได้ถ้าพี่เจอพี่ปรับ
อ๋อแต่ถ้าสมมติรู้ว่าสองคนแต่พี่ไม่มีการเช็คอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่
ไม่รู้
ถ้าพี่เจอเองกับตัวคือพี่ปรับ
ไม่รู้สิ
ในเมืองใช่ไหม
อันนี้
เหมือนกัน
ในเมืองใช่ไหมเอาไม่รู้ได้ไง
รู้เดี๋ยวเรารู้
ลองก็ก็ลองก่อนแต่ถ้าโดนจับมาก็เดี๋ยวรู้ว่าว่าได้หรือไม่ได้ก็ลองดูก่อน
แต่มันขอได้
คือแอบเอาให้กันไม่ผิดแต่ไปขอซื้อผิดเนี่ยพี่
ไม่รู้สิก็ยังไม่บอกก็ลอง
เรื่องในเมืองใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็คือถ้าพี่ก๊อฟเจอเราตัวในเกมนะอย่าลืมนะจำไว้โอเคครับพี่ก๊อฟโอเคครับ
ไม่มีการบินอยู่บนหัวนะไม่มีนะ
ไม่รู้ไม่คือคือต้องบอกก่อนพี่ไม่ได้ตรวจสอบเรื่อง อี เอ็ม พี อยู่แล้วเพราะว่ามันอย่างที่พี่กล่าวไปแหละแล้วว่าในกรณีที่คนเขาย้ายไปอ่ะเราจะตรวจสอบได้ไงว่าของไปไงถ้าเรานั่งเช็คสมมติเราเช็คหลังบ้านใช่ไหมเขาเขาโยกไปร้อยร้อยอันแล้วยังไงต่อพี่ต้องปรับร้อยเม็ดแล้วหรือหรือว่าในกรณีที่แก๊งในปุ๊บพี่ต้องตรวจสอบว่าแก๊งนั้นซื้อ เอ็ม พี ไปหมดเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่แล้วแล้วต้องยึดคืนมาอย่างนี้เหรอมันทำได้จริงเหรอ
เข้าใจครับพี่แต่แค่ผมอยากรู้ว่ามันขอซื้อแบบกับแก๊งอื่นได้ไหมแบบพวกผม
ซื้อได้พี่ใจดีอยู่แล้วลองขอไม่ได้ประกาศแต่พี่ดูดิ
ได้ครับได้ครับ
เออลองก่อนดูเอออีกอีกอีกเรื่องหนึ่งพี่อยากเพิ่มลูกเล่นอย่างหนึ่งว่ะชุบอของเราก็รู้ใช้กันจนชินแล้วเนาะพี่อยากได้ชุบอีกชุบหนึ่งว่ะที่แบบว่าชุบนั่งเลยอ่ะไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ ตื่นเลยอะอยู่ไหนก็ตื่นอะ
โหเวอร์ไป
เวอร์ไปพี่
ไม่อันนี้ชักนมพูดมานะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนนะไว้ก่อน
ถ้าสมมติว่า
ต่อเออตื่นหมดแล้วทั้งนั้น
แค่นี้ก็
เฮ้ยมันมีเกมอะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้นป่าวะเขาไปเล่นอะไรมาวะ
ขยายวงชุบออนนิดนึงครับพี่
เออเออขยายวงก็ได้โอเคโอเคโอเคอันนั้นเวอร์ไปเนาะ
เวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไป
โอเคโอเคตอนนี้ตอนนี้
ไปกำลังจะแพ้กดชุบครับทีนี้สวน
เอาก็เล่นกันใหม่ทำไม
ขนาดขนาดวงแค่นี้ยังใช้เป็นสิบอันเลยครับ
โอ้วงอย่านับอย่านับเป็นวงเลยเพื่อนอย่านับเป็น
ขยายขยายนิดเดียวก็กำลังดีครับพี่
ชุบห่อตื่นนี่พี่เพิ่มมา
อยากได้ปืนยิงแล้วเกิดครับพี่
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะชอบนะ
พี่ก๊อฟอันนี้ไอชุบชุบที่ห่อมัน
เอาดิเอาได้
เอาเข้ามาใช่ไหม
ชอบเลย
ชุบ
ตีขั้นกว่า
แล้วแล้วห่อศพมันตื่นอ่ะ อันนี้คือเพิ่มมาใช่ไหม
ไม่นะ
ไม่ได้บั๊กใช่ไหม
เออเออใช่
ถ้าชุบออเป็นศพไม่ตื่นดิ
ก็มันตื่นนะพี่ตอนนี้
ห่อนะ
เป็นว่าโดนห่อไม่ตื่นดิ
ตอนนี้เป็นห่อตื่น
ตอนนี้ตื่น
อันนี้เป็นบั๊กหรือเพิ่มเข้ามา
ผมว่าน่าจะบั๊กกว่าพี่ก๊อฟไปเช็คก่อน
เอาถามดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยอะไรถามดิ
แก้ดิครับ
เขาเล่น story มาเนี่ย
คือตอนนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้เพราะทุกคนอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันนะไม่ได้แก๊งใดแก๊งหนึ่งเป็นเป็นทุกแก๊งนั้นเล่นไปก่อนเพราะเดี๋ยวพี่ต้องมีการปัดฝุ่นหลายๆอย่างเพราะ gameplay เราเริ่มเริ่มจำเจเดี๋ยวพี่อัปเดตอะไรใหม่ให้เล่นนะครับ
ผมขอ
พี่ก๊อฟพี่
ผมขอเลือกอีกเรื่องนึงได้ไหมพี่
โอ้ยเจ
ให้พี่บอกก่อนเลย
ไม่ตอนนี้หน้าแลนเขียวครับบั๊กเคียอะไรไม่รู้ครับลองเช็คหนะครับ
อายุป่ะพี่ก๊อฟ
หลายวันแล้วครับพี่ก๊อฟ
ลองไปเดินดู
นายกอยู่ตรงนี้พอดี
โดนดินดู
ให้ให้ให้นายกดูแล้วกันอ้าวว่าไงเล็ก
ไอก่อนที่พี่จะเอาปืนชุบยิงชุบเข้ามาพี่เอาปืนยิงรถพังมาก่อนที่พี่พูดไว้ตั้งนานแล้ว
ปืนยิงรถพังของตำรวจนี่
ปืนปืน อี เอ็ม พี เหรอ
ปืนที่ยิงรถพังอ่ะ
ปืน เอ็ม พี อ่ะนี่มันเป็นเหมือน
เหมือนพี่เคยคุยไว้อะว่าจะยิงรถแล้วว่าพังด้วยอะ
บางอย่างบางอย่างมันก็เป็นโปรเจกต์เฟ้อแบบพุ่มเฟ้อไอ้โปรเจกต์ไปเรื่อยเหมือนไอ้ที่ยิงเดว่าชุบทั้งหมดอ่ะก็ไปเรื่อยก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะ gameplay อย่างที่บอกพี่อยากปรับ gameplay ของเราเปลี่ยนไปแบบอารมณ์เหมือน patch patch นี้ beta นี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะก็ค่อยๆแล้วกันใจเย็นอ่ะประมาณนี้ครับ
ไม่
มีอะไรแล้ว
พี่กอฟกิจกรรมแบ่ง tier ของพี่ที่พี่เคยพูดกับผมเคยคุยกัน
ลืมหมดแล้ว
ไอ้ไอ้โดมโดมโดมอยู่ไหนครับพี่โดมโดม
บ้านเหรอ
โดมมีแล้วมีโดมแล้วแต่ยังไม่มีของยังไม่มีของเลยโดมมีแล้ว
เรื่องนึงอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึง
ว่าว่า
เออเวลาผมเล่น story กันใช่ไหมแล้วผมอยากได้วิธีแบบปลดล็อกบ้านง่ายๆหน่อยที่ไม่ใช่ระเบิดมีไหมพี่มันจะมีไหมอนาคตอ่ะ
ที่
มึงมีเครื่องบินแบบเครื่องบินไอมีรถลอยปะล่ะมึงเอารถลอยชนกำแพงหลังนี้เดี๋ยวพังเลยเดี๋ยวกูไปบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก๊อฟคือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ gameplay gameplay มันแบบว่ามันรอกันไปรอกันมาพี่การบุกบ้านมันไม่
มันเอาเป็นว่ามันมึงเข้าบ้านญาติระเบิดมันก็ช้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เออสลิงแบบไอ้นี่แบบโดดสว่านอย่างเงี้ยสลิงปีนกำแพง
ไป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 เหอะไอ้เหี้ย
ขอบคุณมาก
อะไรม็อบอะไรม็อบ
เออไม่ได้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 ของหมอของหมอบ้างของหมอมาหมอมาเรื่องของหมอเรื่องของหมอเอาเลยเอาเลย
แก๊สพิษ
เจ๊เอาเลยเจ๊เลย
ดีนะกูใส่ผ้าปิดปากกันฝน
ตายอุ้ยตายเลือดลด
รถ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 
เฮ้ยพี่โจ๊กมาทำอะไรของเขา
ไม่ได้ไม่ได้ฟังหมอก่อนฟังหมอก่อนฟังหมอก่อน
ไอ้เหี้ยโจ๊กไอ้จัด
ครับโจ๊กมันปาระเบิดน้ำตาเก้าคนครับ
ไปฟังหมอก่อนฟังหมอก่อนฟังหมอก่อนเร็ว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 
ของหมอมันจะมีของฮิวเข้ามาใหม่นะครับก็คือมีกฎก็คือ ทั้งแก๊งที่มี story หรือไม่มี story สามารถใช้ได้เลยครับ ยกเว้นว่าประกาศยกเลิก cooldown ไปแล้วห้ามใช้นะครับ หลังจากประกาศยกเลิก cooldown ถ้า
โอ้ตายหาหมดเลย
โอ้ยเฮียโจ๊กไอ้ควาย
cooldown แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการกดเอ่อกดใช้เสาฮิวนะคะ จะทำการเอ่อแบ็คลิสเป็นจำนวนเงิน ห้า เอ็ม นะคะ ต่อคนต่อครั้ง
ห้า เอ็ม ต่อคน
ถูกต้อง
ด่วนเลย
ต่อครั้ง
ที่เสาเสามันตั้งอยู่ที่ไหนครับในในเขตโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
เป็น สิบ เอ็ม ครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ในระหว่างที่มี fight อยู่บริเวณโรงพยาบาล ถ้าเกิดว่าเข้ามากดใช้เสาฮิวระหว่างนั้นก็แบ็คลิสต่อคนต่อครั้งคือ ห้า เอ็ม เหมือนกันครับ เช่น แก๊ง A เข้ามา สองคนแล้ว สองคนนี้เข้ามาคนละ สองครั้ง
เฮ้ยไอ้เฮียชาติหมายังไม่หยุดตายเหรอวะ
แล้วก็การใช้ตัว เอ็น พี ซี Heal นะคะ เอ็น พี ซี Heal หลังจากนี้จะถือว่ากลายเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลนะคะ นั่นก็คือเขาคือเขาก็คือหมอหนึ่งคน กรณีที่คุณด่า เอ็น พี ซี หรือว่า ด่าแก๊งฝ่ายตรงข้ามโดยใช้ เอ็น พี ซี เป็นตัวกลางนะคะ น่าจะเท่ากับทำผิดในเขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะ รวมถึงเป็นการด่าหมอด้วย
คุณหมอครับยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกตัวอย่าง
ได้ครับ
แก๊งทำไปแล้วนะครับ
ใช่เหรอครับด่าเขาได้ไงครับ ยกตัวอย่างครับ คือผมว่าคนฟังตรงนี้น่าจะไม่เข้าใจครับ
ไม่เอ่ยถึงดีกว่าครับ ก็คือใช้ เอ็น พี ซี เป็นตัวกลางในการบัฟฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่มันเข้าข่ายการบัฟ
ก็เป็น feel แบบหมอหมอดูสีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อันนี้ก็จะเป็นปุ๊ปุ๊ดูสีปุ๊ดูแก๊งนั้นดูแก๊งนี้สีอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็คือใช้น้องปุ๊ของเราเป็นตัวกลางนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นการบัฟเหมือนกัน
ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อน้องปุ๊
น้องปี
นะครับชื่อชื่อปุ๊ครับ ชื่อเต็มปุ๊ทาลีครับ
อ่า ชื่อน้องปุ๊ทาลี
ไม่ได้ต่างอะไรกับชื่อปีเลย
อ่ะหมดยังแล้วหมอ
ปูทาลีไอ้เหี้ยปูทาลีปูทาลีไอ้หมอตั้งชื่อปูทาลีปูทาลี
คืออะไรวะ
ลองผวนดิ
ไม่ใช่แล้วแล้วเราไปด่า เอ็น พี ซี แล้วก็โดนเหรอ
ไม่กลัวน่าจะเป็นแบบว่าไอ้ไอ้ เอ็น พี ซี มึงไม่ดูเลยเหรอวะไอ้ เอ็น พี ไอ้ เอ็น พี ซี ไม่ดูอ่ะมันเข้ามาเขตแล้วอะไรอย่างงี้เหรอไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยปุ๊มึงไม่ดูไอ้ซับ
ไอ้เหี้ยปูทาลีไอ้เหี้ย